สวัสดี ชาวเราทั้งหลาย วันนี้ ก็ล่วงมา จากเดือนมีนาเลยเป็นเดือนเมษา เวลานี้ก็เดือนเมษาแล้วมาวันที่สองแล้ว ญาติโยมก็ไม่ถอย วันนี้มีแปดร้อย แปดร้อยเท่าไหร่นะ แปดร้อยสิบเก้าคน เพิ่มเรื่อยไม่ยอมแพ้พระ แพ้ไปสองวัน วัน แรกก็วันที่หนึ่งเออก็วัน วันที่สองของงาน นอกนั้นมาเลยห้าร้อย วันนี้ถึงแปดร้อย สิบเก้าคน ก็ มีอาหาร ถวายพระ สมบูรณ์บริบูรณ์ พระท่านก็ได้ทำหน้าที่ธุระ โดยการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็คือ ฟังคำสอน ของหลวงพ่อ หลวงพ่อได้ พยายาม ที่จะ นำเอาคำสอนที่เป็นประโยชน์ ต่อพระที่ท่านจะนำไป เพื่อเผยแพร่ สมาธิ ให้กว้างขวางยิ่งขึ้น ก็ได้มาจากทิศต่างๆ ทุกภาคของประเทศไทย มารวมกันแล้วถึงห้าร้อยสามสิบ องค์ด้วยกัน หลวงพ่อคนเดียว ก็เป็นผู้อธิบาย เรื่องของสมาธิ ให้เกิดความกระจ่าง เพราะว่า เรามาเล็งเห็นว่าการทำสมาธิคือการทำจิตให้สงบ ความสงบของจิตนี่เป็นเรื่องสำคัญ ถ้าจิตของคนเรานี่สงบได้ ก็จิตก็เป็นสมาธิ ถ้าเป็นสมาธิได้ จิตก็สามารถผลิตพลังจิตขึ้นมาได้ พลังจิตนี้ถ้าผลิตขึ้นมามากขึ้นมากขึ้นแล้ว สามารถที่จะควบคุมจิตใจของตนเองได้ ในขณะนี้ เรา ยังทำสมาธิกันยังไม่ทั่วถึง ขาดตกบกพร่องทางสมาธิ เพราะฉะนั้น เมื่อสมาธิ ขาดตกบกพร่องไปสพลังจิตก็ขาดตกบกพร่องไปตามด้วย เมื่อพลังจิตบกพร่องไปตาม มันก็ไม่สามารถที่จะควบคุมจิตใจของเราได้ ใจนี่ มันชอบจะสายแส ไปในทางที่ผิดอยู่เสมอ เมื่อขาดพลังจิตเมื่อใดแล้ว มันก็จะนำไปสู่ความทุกข์ นำไปสู่ที่ เราไม่ต้องการ แต่เราได้ทำมันลงไปโดยความที่ เราไม่สามารถควบคุมจิตใจได้ ถ้าหากว่า มีคน มาเข้าใจข้อนี้ แล้วก็พยายามที่จะหาวิธีการ สร้างสมาธิให้แก่ตนแล้ว มี สมาธิเป็นกำลัง สมาธิก็สามารถผลิตพลังจิตขึ้นมาได้ เมื่อผลิตพลังจิตขึ้นมาได้ควบคุมจิตใจได้ มันก็ไม่สายแสไปในทางที่ผิด ควบคุมจิตได้ สิ่งที่เกิดขึ้นนั้น ถ้าหากว่ามันเป็นความขัดแย้ง หรือเป็นความที่จะก่อให้เกิดทุกข์ เ, เมื่อจิตมีพลังแล้ว ก็จะหลีกเลี่ยงได้ หมายความว่า ไม่ทำไปตามอารมณ์ เพราะการที่ จิตไม่เป็นสมาธินี่มันอารมณ์เกิดขึ้นเยอะ เมื่ออารมณ์เกิดขึ้นเยอะเราตามไม่ทัน มันก็พาเราไป ในทางที่ผิด พระก็ผิดโยมก็ผิด ต่างคนต่างเดินทางผิด ในที่สุด มันก็เกิดความขัดแย้ง กัน ระหว่างครอบครัวก็ขัดแย้งกันได้ ถ้ามันจิตใจควบคุมไม่ได้พลังจิตไม่เพียงพอ สังคมต่างๆก็สามารถที่จะแตกแยกกันได้ เอ่อ เพราะพลังจิตไม่เพียงพอ ประเทศชาติก็สามารถแตกแยกกันไปได้เพราะพลังจิตไม่เพียงพอ โลกจะแตกแยกออกไปเป็น เยอะแยะต่อไป ก็สามารถเป็นไปได้เพราะพลังจิตไม่เพียงพอ เมื่อพลังจิตไม่เพียงพอแล้ว มันก็มี มันไม่มีอะไรที่จะมาค้ำประกัน ตัวของเราได้ เหมือนกันกับรถยนต์ รถยนต์ถ้ามันไม่มีเบรกแล้วก็มันก็รับประกันอะไรไม่ได้ชนนู่นชนนี่เดี๋ยวตัวเองก็ตายตามไปด้วย แล้วก็ทำให้คนอื่นตายด้วย นี่คือการที่ควบคุมรถไม่อยู่ เหมือนกันกับการควบคุมจิตใจไม่อยู่เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นหนทางที่จะ ทำความสุขให้เกิดขึ้นได้อย่างแท้จริงนี่ ก็มีทางเดียวคือ ชวนกันมาทำจิตใจนี่ ภายใต้สถาบันพลังจิตานุภาพ มีสมาธิเยอะหลายแบบ ให้พวกเราได้เลือกว่า เราจะทำสมาธิแบบยี่สิบวัน เราจะทำสมาธิแบบหกเดือน เราจะทำสมาธิแบบสองเดือน เราทำสมาธิแบบอาทิตย์เดียว สามารถที่เราจะเลือกการทำสมาธิได้ ถ้าหากว่าไม่เข้าใจว่าจะทำยังไง ก็แวะไปที่วัดธรรมมงคล ใส่ถามดูว่าทำสมาธิจะทำยังไง จะมีคนคอยบอกให้ตลอดเวลา มีคนที่แนะนำให้ เพื่อที่ให้เราเนี่ย ได้รู้วิธีการทำสมาธิอย่างง่ายๆ แล้วก็ได้ผลอย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้น ในการที่ หลวงพ่อมาสร้างวัดใหม่นี่ ก็ต้องการที่จะให้เป็นแหล่งของ แหล่งกลางของสมาธิ จึงได้นิมนต์พระมาจากในที่ต่างๆมารวมกัน เพื่อที่จะได้อัญญมัญญังช่วยเหลือกัน เวลานี้หลวงพ่อช่วยเขาแนะนำสั่งสอน สมาธิต่อไป เขาได้รับคำสอนแล้วก็มาช่วยหลวงพ่อ แนะนำสั่งสอนญาติโยมต่อไป มันก็ เมื่อเป็นเช่นนั้น หลวงพ่อก็จึงได้ยอมเสียสละ เพื่อที่จะคิดถึงอนาคตการข้างหน้าที่ว่าความขัดแย้งต่างๆที่มันเกิดขึ้นนี่ มันก็รุนแรงขึ้นไปขึ้นไปทุกทีทุกที เพราะเหตุที่ว่า ยังหาทางสกัดกั้น ความรุนแรงที่ขัดแย้งกันนี้ยังหาไม่ได้ เมื่อเป็นเช่นนั้นหนทางที่จะแก้ไขได้ ก็คือ การที่มาช่วยกัน สร้างสถานที่ให้มัน สามารถรองรับคน ได้จำนวนพันจำนวนหมื่นจำนวนแสน ที่จะมาปฏิบัติ เพราะว่า คนที่จะปฏิบัติให้เกิดเป็นผลเป็นประโยชน์จริงๆนั้น ไม่ใช่ปฏิบัติคนเดียวมันต้องปฏิบัติเป็นหมู่เป็นคณะเป็นพรรคเป็นพวก ยิ่งมากยิ่งดีทั้งนี้เพื่อที่จะได้ กลายเป็นคนที่ สามารถแนะนำคนอื่นได้ด้วยอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าการที่เราจะสร้างวัด นี้ขึ้นมาจะมีความยากลำบากแค่ไหน หลวงพ่อก็คิดว่าความลำบากยากเย็นเนี่ย มันไม่ ถ้าหากว่าสถานที่ มันจะเป็นประโยชน์ต่อผู้คนจริงๆแล้วมันก็ควรจะทำ เพราะว่า จะเป็นแหล่งเพาะ ประชาชนที่มีคุณภาพคือเกิดพลังจิตขึ้นในแต่ละบุคคลได้เนี่ย ก็ควรที่จะต้องสร้างขึ้นแม้ว่าจะลงทุนมากน้อย ก็ ไม่เห็นเป็นไร เพื่อความอยู่รอดอยู่เย็นเป็นสุขนี่มันมีความหมายมากกว่า เพราะฉะนั้น ในการที่เราเสียสละ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางมาใส่บาตรก็ดี ไม่ว่าพระ ที่ท่านสละเวลา มาจากอาวาสก็ดี แม้กระทั่งการเสียสละของญาติโยมที่ พากันมาใส่บาตรทำบุญก็ดี การเสียสละเหล่านี้จะกลายเป็นประโยชน์อันยิ่งใหญ่ ในอนาคตเพราะว่าจะได้ครูสอนสมาธิ จะได้ผู้ที่ช่วยเผยแพร่งานสมาธิ ที่จะสามารถผลิตพลังจิต เพื่อเพิ่มพลังจิต มาควบคุมจิตใจของเรา ไม่ให้เกิดความขัดแย้งอะไรขึ้น มีแต่ความสามัคคีพร้อมเพรียงกัน ดำเนินไปด้วยความสงบเรียบร้อยอย่างนี้เป็นต้น